ข้าวเป็นพืชอาหารหลักของมนุษย์ มีความผูกพันกับวิถีชีวิตคนไทยมาช้านาน แต่บางพื้นที่ข้าวไม่เพียงพอต่อการบริโภค เนื่องจากได้รับความเสียหายจากภัยธรรมชาติ การเพิ่มผลผลิตข้าวให้เพียงพอต่อการบริโภคนั้น มีปัจจัยเกี่ยวข้องอยู่หลายประการด้วยกัน เช่น การใช้พันธุ์ที่เหมาะสม การดูแลรักษาอย่างถูกต้อง รวมทั้งการใช้เมล็ดพันธุ์ที่ดี ปัญหาของชาวนาโดยทั่วไป คือ ทำนาได้ผลผลิตต่ำ ต้นทุนสูง สาเหตุหนึ่งคือ ชาวนาไม่มีการใช้พันธุ์ข้าวที่เหมาะสม ทำให้ข้าวที่ปลูกมีการปะปน เกิดการกลายพันธุ์ จนกระทั่งต้องเปลี่ยนพันธุ์ ต้องหาซื้อเมล็ดพันธุ์จากภายนอก เป็นการเพิ่มต้นทุนการผลิต ทำให้เกษตรกรไม่สามารถพึ่งพาตนเองได้ การคัดพันธุ์ข้าวจึงเป็นวิธีสำคัญที่ช่วยให้ได้ข้าวที่มีคุณภาพ ให้ผลผลิตสูง ลดต้นทุนการผลิต โดยสามารถคัดพันธุ์ที่ใช้ปุ๋ยน้อย ต้านทานโรคและแมลง ช่วยอนุรักษ์พันธุ์ข้าวพื้นเมืองไม่ให้สูญหาย รวมทั้งสามารถนำพันธุ์ข้าวที่ได้คัดไว้สำหรับปรับปรุงพันธุ์ ให้ได้คุณลักษณะตามที่ต้องการ
การผลิตเมล็ดพันธุ์ที่ดีเนี่ย เริ่มแรกสุดนะครับ การที่จะหาพันธุ์เข้ามาในแปลงปลูกเนี่ยต้องเป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างที่จะ ออกไปในทางดีหรือดีมากเลยนะครับแหล่งที่มาก็ น่าจะเป็นแหล่งที่เชื่อถือได้ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ทางศูนย์วิจัยเมล็ดพันธุ์หรือทางศูนย์วิจัยต่างๆเกี่ยวกับพันธุ์ข้าวนะครับ นอกจากเมล็ดพันธุ์แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ เราจะขาดไม่ได้นะครับคือการเตรียมแปลงนะครับ เราต้องดูว่าแปลงนั้นเนี่ยเหมาะสมที่จะทำเมล็ดพันธุ์หรือเปล่า คำว่าเหมาะสมนี่ก็เราดูที่ระบบน้ำให้ไหมนะครับ การจัดการไม่ว่าจะเรื่อง พันธุ์ปนหรือว่าอะไรต่างๆที่มันอยู่ในแปลงเนี่ยเราต้องกำจัดออกให้หมดเตรียมแปลงตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็คือการหมักแปลงหรือดูแปลงว่าสะอาดแค่ไหนนะครับถ้ามันรกมากเราก็เริ่มจากการไถตั้งแต่แรกเลยการไถดะนะครับไถดะแล้วก็ให้ตากแดดไว้ก่อนนะครับตากแดดไว้สักก็อย่างน้อยก็ 2-3 อาทิตย์นะครับหลังจากที่เราเตรียมแปลงที่ดีแล้วเนี่ยเราไปดูที่ระบบน้ำของเราพร้อมไหมนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าการทำแปลงเมล็ดพันธุ์เนี่ยระบบน้ำต้องสมบูรณ์นะครับ การทำเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันก็ค่อนข้างเอาใจใส่มากกว่าที่จะทำนาปกตินะครับพอเป็นนาดำเนี่ยมันง่ายขึ้นเยอะนะครับ ถึงว่าต้นทุนจะแพงขึ้นแต่ในเรื่องจัดการมันก็ถูกลง พอเรามาคิดดูภาครวมแล้วเนี่ยถ้าเรามุ่งหวังที่การผลิตเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันดูแล้วมันจะประหยัดกว่านะครับแล้วก็ หลายอย่างเนี่ยพอปลายทางของมันแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราได้ ผลประโยชน์ที่ตอบสนองเราดีขึ้น นอกจากนะครับเมล็ดไม่ด่างแล้ว เต่งตึงดีแล้วนะครับตรงตามสายพันธุ์แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือการดูในเรื่องของพันธุ์ปนในแปลงนะครับพันธุ์ปนในแปลงเนี่ยเราจะดูได้ยังไงนะครับถ้าเราทำการผลิตเมล็ดพันธุ์เนี่ยเราก็ต้องดูตั้งแต่เริ่มเป็นก้าเลยนะครับอย่างของเราเนี่ยที่เราเคยเจอนะครับ พอเราตกก้าในถาดเนี่ยมันก็จะเริ่มมีข้าวที่มันผิดปกติขึ้นมาเราก็ให้คนที่จัดการให้เราเนี่ยเลือกออกตั้งแต่แรกก็คือเราไม่จำเป็นต้องลงแปลงแล้วค่อยเลือกนะครับเราก็เอาจากถาดก้าเลยเนี่ยมันจะง่ายขึ้นการจัดการง่ายขึ้นประหยัดต้นทุนลงนะครับ หลังจากที่เราดำเรียบร้อยนะครับในช่วงระยะหนึ่งนะครับเราต้องดูว่าเวลามีข้าวงอกออกมาจากนอกกอเนี่ยหรือในแปลงที่มันไม่ใช่อยู่ในกอเนี่ย มันก็สังเกตได้ง่าย หลังจาก 2-3 อาทิตย์ไปเนี่ยเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าในแปลงนั้นมันอาจจะมีข้าวงอกนอกกอออกมา แสดงว่าข้าวตัวนั้นแน่ๆเลยครับมันเป็นข้าวปนแน่นอน การเก็บพันธุ์ปนแล้วเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งนะครับที่เกษตรกรลืมไม่ได้เลยนะเนื่องจากว่ามันทำค่อนข้างที่จะละเอียดหรือประณีตครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผล 100% นะครับแต่หนึ่งถ้าเกษตรกรมีความขยันขันแข็งนะครับมีความอดทนมีความมุ่งมานะที่จะวางเป้าตัวเองว่าโอเคเราต้องเป็นผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ที่ดีได้เราต้องใช้ความอดทน รอบหนึ่งมันไม่ดีแล้วรอบ2อาจจะดีขึ้นรอบ3ดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับมันก็จะทำให้ปัญหาในเรื่องข้าวปนน้อยลงนะครับ แมลงลงเนี่ยมันก็จะน้อยลงน้อยลงเพราะอะไรครับเพราะความห่างของต้นข้าวเนี่ยมันจะทำให้แมลงที่เข้ามารบกวนไม่ว่าจะเป็นเพี้ยกระโดดเพี้ยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ พอลงปั๊บเราจะเห็นเลยเราจะมองเห็นง่ายขึ้นตรวจแปลงได้ดีขึ้นหรือมองเห็นได้ดีขึ้นนะครับพอเราก็จะ จัดการแต่ต้นน้ำได้นะครับคือไม่ต้องไปเสียเวลาในเรื่องของต้องรอให้เกิดก่อนค่อยทำนะครับ ในการดูแลรักษาแปลงเมล็ดพันธุ์นั้นนะครับตั้งแต่แรกเลยถ้าเราดำลงไปแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนดำหรือเครื่องดำนะครับ ระดับแรกๆเลยเนี่ยนะครับถ้ามันรุนแรงมากนะครับก็คุมเลนก่อนการคุมเลนก็คือคุมก่อนที่จะปักดำลงไป1วันนะครับถ้าเป็นไปได้ก็คือเราคุมวันนี้นะครับเปิดน้ำออกเรา คุมเลนไว้วันต่อไปแล้วก็เอารถลงมาดำได้เลยหรือให้คนดำนะครับ 2-3 วันเนี่ย2-3 วันแรกเราดูซิว่า พอมันไม่มีอะไรงอกขึ้นมาแล้วเราก็ค่อยๆปล่อยน้ำเข้านะครับปล่อยน้ำเข้าทีละนิดนะครับ แรกๆก็อาจจะ1เซน2เซนนะครับ4-5 วันไปก็อย่าให้เกิน5เซนนะครับการทำนาเมล็ดพันธุ์เนี่ยระบบน้ำต้องสมบูรณ์นะครับ หลังจากที่ผ่านในขั้นตอนคุมค่าหรือคุมเลนไปแล้วเนี่ยนะครับบางบริเวณในแปลงเนี่ยมันก็จะมีที่ดอนคือถ้าแปลงเราไม่เสมอเนี่ยมันมีที่ดอนเนี่ยเราก็จะว่าที่ดอนนั้นมันมีหญ้าขึ้นหรือเปล่านะครับ20-25 วันนะครับเราก็อาจจะให้ปุ๋ยเขานะครับอย่างของเราเนี่ยเป็นดินเหนียวนะครับเป็นดินเหนียว เราก็จะใช้สูตร 16-20-0 นะครับลงไปในแปลงนะครับ ใช้อยู่ประมาณสัก15 กิโลกรัมต่อไร่นะครับถ้าระดับน้ำมันปกตินะครับเราก็ไม่ต้องจัดการอะไรเขามากมายนะครับนอกจากการดูแลอย่างที่ผมพูดถึงนะครับข้าวนอกกอมีไหมเมล็ดที่เราไม่ต้องการที่มันงอกออกมานอกกอมีไหมผ่านไปสัก30-35 วันเราก็อาจจะให้เชื้อรานะครับก็จะมีหลายยี่ห้อหลายบริษัทนะครับทั่วไปในท้องตลาดก็มีนะครับ พอเราให้เชื้อราจบข้าวเริ่มแตกกอนะครับข้าวเริ่มแตกกอเราจะจัดการยังไงนะครับพอแตกกอเนี่ยมันก็จะหอมหวนชวนรับประทานไม่ว่าจะเป็นแมลงเรื่องโรคก็เริ่มจะเข้ามานะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะมันได้ปุ๋ยได้ยาได้อะไรแล้วเนี่ยความงามความอะไรเขาขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องดูแลเรื่องแมลงเรื่องโรคต่างๆก็ตรวจดูแปลงนะครับมันอาจจะมี พันธุ์ปนในกอก็มีดูระหว่างใบนะครับ ใบเนี่ยเป็นใบพันธุ์ที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ อย่างเราทำสุพรรณบุรีหนึ่งพันธุ์ที่แตกต่างไปจากสุพรรณบุรีหนึ่งออกมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะแยกตรงนั้นออกมานะครับ นอกจากข้าวในกอแล้วข้าวนอกกอแล้วนะครับสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยในเรื่องนาเมล็ดพันธุ์เนี่ยก็คือการดูแลรักษาน้ำนะครับให้เขา เลี้ยงต้นข้าวอยู่สม่ำเสมอนะครับช่วงแตกกออยู่อย่าให้เกิน10 เซนนะครับ ถ้าคุมระบบน้ำได้นะครับอย่าให้เกิน10 เซนนะครับช่วงจังหวะนี้การเจริญเติบโตของข้าวหรือการแตกกอเราก็ไม่ต้องไปวุ่นวายเขาเยอะหรอกครับก็ค่อยๆ ไปแต่ละวันเราก็ตรวจดูแค่โรคแค่แมลงต่างๆถ้ามีแล้วจัดการตามเวลาหรือตามตัวแมลงหรือตามโรคต่างๆที่มีอยู่ในนั้นนะครับ ผ่านไปสัก50 วัน 60 วันอย่างนี้ครับเราก็เพิ่มปุ๋ยให้เขาอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือปุ๋ย 4600 ลงไปนะครับแต่ถ้าเขาเขียวอยู่แล้วเขามองดูแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นเราก็ไม่ให้ปุ๋ยในเขตนั้นในบริเวณนั้นนะครับถ้ามันดูแล้วมันเหลืองมันอะไรเราก็ให้ไปนะครับในกรณีนี้มันจะดีอย่างหนึ่งก็คือทำให้เราประหยัดปุ๋ยหรือบางครั้งนะครับถ้าเราไม่มั่นใจ ถ้าเราอยากให้แตกกอสวยอยากให้ต้นสวยนะครับเราก็ค่อยๆเขากินปุ๋ยนะครับเพราะตัวปุ๋ย 4600 เนี่ยเขาเป็นปุ๋ยยูเรียเนี่ยเขาค่อยๆกินเขาจะกินเยอะไม่ได้นะครับค่อยๆให้นะครับให้ทีละนิดให้เขากินทีละนิดนะครับแล้วเขาก็จะสม่ำเสมอกันเองนะครับ การทำนาเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันต้องขยันลงแปลง ขยันที่จะเข้าไปตรวจ ขยันที่จะเข้าไปดูแลเขานะครับ ช่วงที่เขาจะถอดรวงตอนนี้นะครับขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างที่จะต้องละเอียดขึ้นแล้วละครับ ช่วงที่จะถอดรวงเนี่ยเพราะอะไรครับหนึ่งถ้าเราให้ปุ๋ยไม่พอ เราให้น้ำไม่พอนะครับทำให้เมล็ดเขาไม่เต่งตึงทำให้เมล็ดเขาไม่สมบูรณ์เนี่ยทำให้เวลาถอดรวงมาแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะทำให้มันลำบากในเรื่องการที่จะได้เมล็ดพันธุ์ที่ดีนะครับ ถ้าเรามั่นใจว่าเราให้ปุ๋ยเพียงพอนะครับกำจัดลาที่จะทำให้เมล็ดด่างเพียงพอนะครับในขั้นตอนต่างๆ เราให้น้ำเขาพอให้ปุ๋ยพอ มั่นใจเลยครับว่าช่วงที่เขาตั้งท้องที่ถอดรวงเนี่ยผลผลิตเราค่อนข้างที่จะ 100% นะครับคำว่า 100% ก็คือทำให้เมล็ดเขาเนี่ยเต่งตึงใสตามแม่พันธุ์เขาที่ดีนะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับหลังจากที่เขาถอดรวงแล้วนะครับ ถ้าเป็นไปได้หรือถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็คืออย่าให้ปุ๋ยที่เป็นยูเรียนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะจะทำให้เมล็ดเขาเนี่ยแตกนะครับทำให้มันตึงมากเกินไปนะครับแทนที่จะได้เมล็ดพันธุ์ที่ดีกลับไม่ได้เลยนะครับถ้าเราจะให้ปุ๋ยคือเราให้ก่อนหน้านั้นนะครับก่อนที่เขาจะถอดรวงออกมานะครับช่วงถอดรวงนี่การสร้างแป้งเขาเนี่ยมันก็จำเป็นนะครับการสร้างแป้งเราจะทำไงเราก็ให้ฮอร์โมน ทำเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันก็จำเป็นต้องเอาตัวนี้เข้าไปช่วยเป็นบางครั้งนะครับ แต่ถ้าหนึ่งการเตรียมแปลงดีเมล็ดพันธุ์ดี สิ่งที่เราขาดไม่ได้คือยากันเชื้อรานะครับยากันเชื้อรามันก็มีหลายยี่ห้อหลายบริษัทผลิตออกมานะครับเราก็อาจจะไปขอคำแนะนำจากร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วไปนะครับซึ่งเขาจะให้คำแนะนำที่ดีได้ หรือ หน่วยงานราชการต่างๆ ที่เขาเกี่ยวข้องนะครับ เมื่อเรามั่นใจว่าเราดูแลรักษาได้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วนะครับข้าวในช่วงระยะที่เขาเจริญเติบโตไปเนี่ยนะครับ ช่วงโน้มรวงเนี่ยก็เป็นสิ่งจำเป็นอีกแหละครับว่าเพราะว่าการเก็บพันธุ์ปนเนี่ยมันก็จะมีหลายขั้นตอนนะครับช่วงโน้มรวงก็เป็นช่วงหนึ่งที่จำเป็นต้องเก็บพันธุ์ปนออกนะครับเก็บพันธุ์ปนออกมันก็จะเห็นชัดเจนเลยครับช่วงนี้ข้าวปนอื่นๆอาจจะน้อยแต่ข้าวแดงอย่างเงี้ยครับหรือข้าวดีดข้าวเด้งซึ่งบางครั้งเราดูแลไม่ถึงเนี่ยช่วงนี้มันจะเห็นชัดเจนขึ้นนะครับเราก็ใช้เวลาลงไปในแปลงเพื่อจะเก็บพันธุ์ปนเขาออกนะครับหลังจากโน้มรวงนะครับข้าวเริ่มมีใบเหลืองออกมาให้เราเห็นแล้วเนี่ยนะครับประมาณสัก 90-100 วันเนี่ยเราก็เริ่มดูซิในแปลงเราเนี่ยมีน้ำกักขังอยู่ไหมนะครับถ้ามีน้ำนะครับน้ำเยอะเราก็ค่อยๆระบายน้ำออกนะครับเพราะว่าอายุของข้าวเรา 110-120 วันเนี่ย ถ้าเราเก็บน้ำไว้เลยนะครับสิ่งหนึ่งที่ปัญหาแน่นอนก็คือเมื่อมีภัยธรรมชาติเข้ามาไม่ว่าลมหรืออะไรพอล้มลงเนี่ยจะกระทบกับพันธุ์ข้าวทันทีนะครับแต่ถ้าเราเริ่มระบายออกสิ่งหนึ่งที่ได้เห็นชัดเจนเลยคือต้นข้าวจะแข็งแรงขึ้นนะครับการระบายน้ำออกไม่ใช่ระบายออกให้หมดทีเดียวนะครับค่อยๆระบายออกนะครับวันละนิดละหน่อยนะครับ เมื่อเราระบายน้ำออกแล้วเนี่ย สิ่งที่มันจะจัดการง่ายขึ้นก็คือพอแปลงแห้งเนี่ยรถเกี่ยวลงไปหรือการจัดการในแปลงก็จะง่ายขึ้นนะครับ การเก็บเกี่ยวนะครับส่วนมากอย่างแปลงเราเองนะครับเราก็จะให้ครบอายุเลยนะครับแต่ถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์เราก็อย่าง120 วัน ถ้าเป็นไปได้ก็คือให้ครบ120 วันนะครับ อย่างรถเกี่ยวเนี่ยนะครับต้องทำความสะอาดให้ดีนะครับ ต้องมั่นใจว่าในรถเกี่ยวที่เรามาเกี่ยวเนี่ยไม่มีอื่นๆปะปนอยู่ในรถนะครับต้องล้างให้สะอาดเลยนะครับ เพื่อว่าปัญหาเรื่อง พันธุ์อื่นจะมาปนเนี่ยมันจะน้อยลงนะครับเมื่อเราหนึ่งเครื่องไม้เครื่องมือที่เรามาสะอาดสะอ้านดีนะครับเราก็พยายามเกี่ยวนะครับถ้าแปลงเรานะครับมันอยู่ใกล้กับแปลงอื่นๆถ้าเราอยากให้มันบริสุทธิ์มากขึ้นเราก็เกี่ยวขอบก่อนนะครับเกี่ยวขอบหมายความว่าคำว่าขอบที่ผมพูดถึงก็คือรอบๆแปลงเราก่อนนะครับรอบหนึ่งแล้วก็ชุดนี้เราไม่เอาถ้าเรามั่นใจว่าแปลงเราอยู่ห่างจากแปลงอื่น 3-4 เมตรขึ้นไปเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นนะครับ พยายามเกี่ยวให้หมดนะครับสมมติว่าลงแปลงนี้วันนี้ต้องเกี่ยวให้หมดเลยนะครับอย่าให้ค้างๆไว้นะครับ รถที่เราจะเอาไปสู่ศูนย์เมล็ดที่จำหน่ายนี่นะครับเราต้องมั่นใจว่ารถที่เรามาเนี่ยก็ต้องล้างให้สะอาดต้องดูสิ่งเจือปนอื่นๆเหมือนกันนะครับพยายามจะลดปัญหาพวกนี้ลงนะครับเวลาที่เอาพันธุ์ที่เราผลิตได้นะครับเพื่อจะออกจำหน่ายเนี่ยขั้นตอนก่อนจำหน่ายไม่ใช่ว่าขายเข้าสู่แหล่งที่รับซื้อแล้วเขาจะจำหน่ายได้เลยนะครับอย่างน้อยที่สุดคัดพันธุ์ปนนะครับการคัดพันธุ์ปนออกมาเนี่ยให้มีมาตรฐานนะครับตั้งแต่แรกเลยเขาจะดูว่าแต่ละล็อตที่เราไปเนี่ยมีอะไรปนเข้าไปบ้างนะครับเขาจะมีสิ่งเจือปนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับมีเมล็ดแดงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเขาจะมีมาตรฐานเขาหมดนะครับในแหล่งต่างๆไม่ว่าภาครัฐหรือเอกชนเนี่ยที่เขาจำหน่ายพันธุ์เนี่ยเขาจะมีเครื่องจักรเครื่องยนต์เขาที่เขาแยกเมล็ดโดยเฉพาะหลังจากแยกเมล็ดแล้วเขาก็จะมีการ packing นะครับมาตรฐานส่วนมากก็จะอยู่ที่25 โลต่อถุงนะครับก็จะแยกเป็นรหัสอะไร อาจจะแยกในเรื่องของถุงสีของถุงนะครับรหัสของตัวเลขเขียนชื่อพันธุ์ลงไปนะครับในกระสอบเพื่อจะจำหน่ายต่อไปนะครับ สรุปโดยทั่วไปนะครับการทำเมล็ดพันธุ์ที่ดีเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันไม่ยุ่งยากกว่าที่เราทำแปลงโดยทั่วไปเลยนะครับ แต่ขั้นตอนนะครับ เราเพิ่มรายละเอียดลงไปนิดหน่อยอย่างที่ผมพูดผ่านมานะครับก็คือการดูซิเมล็ดพันธุ์ที่เอามาเป็นแม่พันธุ์เนี่ยมันดีไหมจากแหล่งที่เชื่อถือได้หรือเปล่า การให้ปุ๋ยให้ยาเหมาะสมกับเงื่อนไขเวลาไหมให้เหมาะสมกับมันไหมนะครับโดยปกติแล้วเราก็ไปให้ยาให้น้ำเขาอยู่แล้วเนี่ยเราละเอียดขึ้นนิดนึง แต่คำว่านิดหนึ่งที่ผมพูดถึงเนี่ยมันก็จะตอบสนองเราในเรื่องของราคาปลายของมันในเรื่องเมล็ดพันธุ์ซึ่งมันได้เยอะกว่าที่เราทำข้าวปกติ หลังจากที่เราให้ความมั่นใจว่าเราได้ลงแปลงได้ตรวจแปลงได้เก็บไม่ว่าจะเป็นข้าวดีดข้าวเด้งข้าวปนอะไรต่างซึ่งโดยปกติแล้วถ้าเราทำข้าวทั่วไปแล้วก็ทำอยู่แล้วแต่รายละเอียดมันไม่ถึงกับที่เราทำเมล็ดแรงงานที่เราลงเพิ่มไปมันไม่เยอะหรอกครับแต่มันทำให้เราประหยัดในเรื่องของต้นทุนประหยัดในเรื่องของแรงงานนะครับเพราะเรา ไปตรวจสอบเราทุกวันนะครับ เรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับถ้าเราไม่ละเลยเขาซะในแปลงที่เราเอาใจใส่เนี่ยมันก็จะทำให้ประหยัดได้เมล็ดพันธุ์ที่ดีนะครับ